สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมเตาอบไมโครเวฟของ electrolux นะครับ เรามาตรวจเช็คกันเลยครับ อาการ นี่ครับ ไฟเข้าเครื่องทำงานปกติแต่ไม่ร้อนนะครับ ครับ เอา R คูณ 10K เลยนะครับผม ช่างต๋องก็จะวัดฟิวส์ก่อนนะครับผม นี่ครับ ฟิวส์ high volt นะครับ ไม่ขาดนะครับผม ก็มาวัด C นะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นไหมครับ มันจะขึ้นหนึ่งครั้งแล้วขึ้นแล้วลงนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นค้างอยู่ครั้งหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ถอดสายนะครับ มันติดไดโอดอยู่นะครับ อย่างนี้แสดงว่าไดโอดดีนะครับ นี่ครับ ขึ้นหนึ่งครั้งสลับกันนะครับ นี่ครับ จะค้าง อย่างนี้ครับ นี่ลองวัดเทียบกาวนะครับ เทียบกาวก็จะขึ้นสุดนะครับ เพราะมันติดหม้อแปลงนะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยเราก็มาเช็คแมกนีตอนนะครับ เช็คว่าขาดไม่ขาดนะครับ แมกนีตอนจะวัดได้คือขาดไม่ขาดกับช็อตลงกาวนะครับ เนี่ยครับ แมกนีตอนก็ดีนะครับผม นี่ครับ วัดช็อตลงกาวไหม เทียบนี่ครับ กับทีละขานะครับ ก็วัดแมกนีตอนนะครับ แมกนีตอนไม่ช็อตลงกาวนะครับ เป็นอันว่าแมกนีตอนไม่เสียนะครับ ทีนี้เราจะมาวัดตรงไหนต่อนะครับ เราก็จะมาวัดตรงที่ไฟเลี้ยงหม้อแปลงนะครับ ไฟเลี้ยงหม้อแปลงมาจากไหน ไฟเลี้ยงหม้อแปลงมาจากกระดิ่ง timer นะครับ ตรงนี้นะครับผม ถ้ามันไม่มีแสดงว่ากระดิ่ง timer เสียนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองเลยนะครับผม เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ไฟ AC นะครับ ตั้งไป 1000 โวลต์เลยนะครับผม เนี่ยครับ เสียบปลั๊กให้เครื่องทำงานนะครับผม นี่ครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ ก็ระวังหน่อยนะครับ นี่ไฟเลี้ยงหม้อแปลงดูนะครับ ไม่มีไฟขึ้นเลยนะครับ แสดงว่า กระดิ่ง timer มีปัญหานะครับ